ตั้งแต่วันที่ประชุมวางแผนก่อการเปลี่ยนแปลงการปกครองที่ฝรั่งเศส แท้จริงแล้วก็ไม่มีใครทราบแน่ชัดว่าเจตนาที่แท้จริงของสมาชิกคณะปฏิวัติแต่ละคนทั้งฝ่ายทหารและฝ่ายพลเรือนทั้งหมดคิดเห็นไปในทางเดียวกันหรือไม่มีเจตนาแอบแฝงเช่นไรแม้แต่ในคณะผู้ก่อการปฏิวัติด้วยกันก็ไม่ได้ทราบแน่ชัดรวมถึงแถลงการที่คณะปฏิวัติใช้อ่านและใบปลิวก็ยังต่างคนต่างเขียนตามความเข้าใจของตนเองแต่เมื่อร่วมหัวจมท้ายทำการยึดอำนาจโดยฉับพลันด้วยกันแล้วจึงจำต้องทำต่อให้แล้วเสร็จอย่างไรก็ตามแม้ว่าในวันที่ 24 มิถุนายน 2475 คณะปฏิวัติจะจับเชื้อพระวงศ์เป็นองค์ประการเพื่อกดดันพระเจ้าอยู่หัวแล้ว แผนการกลับไม่ได้ง่ายดายดังที่คาดหวังเพราะพระเจ้าอยู่หัวทรงเปลี่ยนพระทัยพำนักที่หัวหินไม่ได้เสด็จกลับพระนครตามกำหนดการทำให้ไม่สามารถลงพระปรมาภิไธยมอบพระราชอำนาจแก่คณะปฏิวัติได้ วันที่ 25 มิถุนายน คณะผู้ก่อการปฏิวัติฝ่ายทหารจึงตัดสินใจส่งโทรเลขคำเชิญเสด็จครองราชย์ใต้กฎหมายไปถึงพระองค์ ที่กำลังประทับอยู่ณพระราชวังไกลกังวลพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีความว่า ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อมด้วยคณะราษฎรยึดอำนาจการปกครองแผ่นดินไว้ได้แล้วและได้เชิญสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอมีสมเด็จพระเจ้าพี่ยาเธอเจ้าฟ้ากรมนครสวรรค์วรพินิตเป็นต้นไว้เป็นประกันถ้าหากคณะราษฎรนี้ถูกทำร้ายด้วยประการใดๆก็ต้องทำร้ายเจ้านายที่จับกุมไว้เป็นการตอบแทนคณะราษฎรไม่ประสงค์จะแย่งชิงราชสมบัติแต่อย่างใดความประสงค์อันใหญ่ยิ่งก็เพื่อที่จะมีธรรมนูญการปกครองแผ่นดินจึงขอเชิญใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทกลับคืนสู่พระนครทรงเป็นกษัตริย์ต่อไปโดยอยู่ใต้ธรรมนูญการปกครองแผ่นดินซึ่งคณะราษฎรได้สร้างขึ้นถ้าใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทตอบปฏิเสธก็ดีหรือไม่ตอบภายในหนึ่งชั่วนาฬิกานับแต่ได้รับหนังสือนี้ก็ดีคณะราษฎรก็จะได้ประกาศใช้รัฐธรรมนูญการปกครองแผ่นดินโดยเลือกเจ้านายพระองค์อื่นที่เห็นสมควรขึ้นเป็นกษัตริย์ ลงชื่อผู้นำปฏิวัติพระยาพหลพลพยุหเสนาพระยาทรงสุรเดชและพระยาฤทธิ์อัคเนย์ นับเป็นถ้อยความข่มขู่พระมหากษัตริย์อย่างที่ไม่เคยมีใครกล้าทำมาก่อน อีกทั้งมีข้อเสนอคล้ายกับกบฏรศ.130อย่างเห็นได้ชัดคือการพยายามเสนอเจ้านายพระองค์อื่นมาเป็นพระมหากษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญแทนเมื่อพระเจ้าอยู่หัวทรงทราบข่าวที่คณะปฏิวัติยึดอำนาจการปกครองไว้ได้แล้วจึงมีพระราชดำรัสถามความเห็นพระบรมวงศานุวงศ์และเสนาบดีที่เข้าเฝ้าอยู่ณที่นั้น ขณะที่พระองค์ทรงกำลังตัดสินพระทัยเรือรบหลวงสุโขทัยก็มาถึงโดยทอดสมอเลยหน้าพระตำหนักเปี่ยมสุขไปทางเหนือเล็กน้อยหลวงสุพัชราไสยได้นำนายทหารจำนวนหนึ่งพร้อมหนังสืออัญเชิญเสด็จจากคณะราษฎรเตรียมเข้าไปยังบริเวณพระราชวัง ทั้งฝ่ายคณะราษฎรและฝ่ายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวต่างก็ไม่ไว้ใจซึ่งกันและกันเพราะไม่อาจคาดเดาถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นจากการกระทำของอีกฝ่ายหนึ่งได้ในส่วนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหลวงสรสิทธิยานุการผู้อำนวยการรักษาความปลอดภัยได้นำทหารปืนกลเบา2หมู่ไปจัดตั้งปืนกลสกัดปากทางเข้าสู่พระตำหนักเปี่ยมสุขส่วนหลวงสุพัชราไสยฝ่ายคณะราษฎรได้สั่งการไว้ก่อนจะเข้าเฝ้าว่าข้าพเจ้าไม่ทราบว่าจะมีเหตุการณ์อันใดเกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้าและทีมที่ไปดังนั้นในทันทีที่ข้าพเจ้าเป็นอันตรายด้วยการถูกยิงถูกจับหรือถูกอะไรก็ตามข้าพเจ้าจะให้สัญญาณทหารบนเรือด้วยการโยนหมวกขึ้นเหนือศีรษะให้ต้นปืนสั่งการให้ยิงปืนใหญ่ทุกกระบอกสู่พระราชวังไกลกังวลทันทีหรือหากได้เข้าเฝ้าแล้วแต่เป็นเวลานานเลย 12 นาฬิกายังไม่ปรากฏว่านายทหารนั่งเรือเล็กกลับเรือรบหลวงสุโขทัยก็ให้ยิงปืนใหญ่เข้าพระราชวังไกลกังวลเช่นกัน ในการยื่นหนังสือดังกล่าวรวมทั้งการเปล่งวาจาคุกคามพระเจ้าอยู่หัวนั้นทางคณะราษฎรได้ส่งเรือหลวงสุโขทัยมารอรับเสด็จพระองค์กลับพระนครในเวลานั้นพระองค์ทรงมีทางเลือกในการตัดสินพระทัยอยู่3ประการ ทางเลือกแรกคือต่อสู้กับคณะราษฎรเพราะทรงมีกำลังทหารสนับสนุนมากกว่าทั้งยังมีนายทหารชั้นผู้ใหญ่หลายคนอยู่กับพระองค์ในเวลานั้นและทหารตามหัวเมืองต่างๆก็พร้อมที่จะเข้าร่วมด้วยแต่พระองค์ทรงดำริว่าเรื่องต่างๆได้ยุติลงแล้วการปกครองตกอยู่ภายในมือของคณะราษฎรแล้วในเวลานี้หากคิดไม่รอบคอบก็ไม่มีทางหลีกเลี่ยงการนองเลือดได้ความสัมพันธ์กับต่างประเทศก็จะมีความยุ่งยากมากขึ้นอีกด้วยทางเลือกที่2คือการเสด็จหลบหนีไปต่างประเทศซึ่งก็จะเกิดความวุ่นวายประชาชนจะออกมาต่อต้านคณะราษฎรอาจเกิดการต่อสู้ระหว่างทหารด้วยกันเองและอาจเป็นเหตุให้ต่างประเทศเข้ามาแทรกแซงได้และทางเลือกที่3คือทรงตอบรับข้อเสนอของคณะราษฎรที่จะให้สยามมีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยในที่สุดพระองค์ทรงเลือกทางเลือกสุดท้ายด้วยว่าวัตถุประสงค์ของคณะราษฎรตรงกับที่พระองค์ทรงตั้งพระทัยไว้ก่อนหน้านี้แล้วว่าจะพระราชทานรัฐธรรมนูญให้แก่ประชาชน พระองค์ทรงมีพระราชสารต่อผู้รักษาการพระนครฝ่ายทหารความตอนหนึ่งว่าคณะทหารมีความปรารถนาจะเชิญให้ข้าพเจ้ากลับพระนครเป็นกษัตริย์อยู่ใต้พระธรรมนูญการปกครองแผ่นดินข้าพเจ้าเห็นแก่ความเรียบร้อยของอาณาประชาราษฎร์ไม่อยากให้เสียเลือดเนื้อกับทั้งเพื่อจัดการโดยละม่อมละไมไม่ให้ขึ้นชื่อว่าได้จลาจลเสียหายบ้านเมือง และความจริงข้าพเจ้าได้คิดอยู่แล้วที่จะเปลี่ยนแปลงทำนองนี้คือมีพระเจ้าแผ่นดินปกครองตามพระธรรมนูญจึงยอมรับที่จะช่วยเป็นตัวเชิดเพื่อให้คุมโครงการตั้งรัฐบาลให้เป็นรูปวิธีเปลี่ยนแปลงตั้งพระธรรมนูญโดยสะดวก เพราะว่าถ้าข้าพเจ้าจะไม่ยอมรับเป็นตัวเชิดนานาประเทศคงจะไม่ยอมรับรองรัฐบาลใหม่นี้ซึ่งจะเป็นความยากลำบากยิ่งขึ้นหลายประการ การที่พระองค์ได้ทรงตอบรับตามข้อเสนอส่งผลทำให้การปฏิวัติครั้งนี้เป็นการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงการปกครองครั้งแรกของโลกที่ไม่มีการนองเลือดเกิดขึ้น ในเวลานั้นพระองค์ทรงมีพระราชดำรัสถามความเห็นจากสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีในฐานะคู่ชีวิตที่ต้องตามเสด็จด้วยว่าหญิงว่ายังไง สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีนั้นแม้จะเป็นสตรีเพศแต่ได้กราบบังคมทูลด้วยความเด็ดเดี่ยวว่าเข้าไปตายไม่เป็นไรแต่ต้องมีศักดิ์ศรีมีสัจจะพระองค์จึงตัดสินพระทัยเสด็จพระราชดำเนินกลับเข้าพระนครทันที อย่างไรก็ตามพระองค์ทรงปฏิเสธที่จะเสด็จทางเรือไปพร้อมคณะผู้ก่อการแต่ได้เสด็จโดยรถไฟหลวงเจตนาก็เพื่อมิให้มีการบังคับใดๆและแสดงให้เห็นว่าพระองค์มิได้ตกเป็นเชลยของคณะราษฎร พระองค์เสด็จกลับพระนครโดยรถไฟขบวนพิเศษในวันที่ 25 โดยไม่มีผู้ติดตามและเสด็จลงที่สถานีสวนจิตรลดาวันที่ 26 เมื่อพระองค์เสด็จพระราชดำเนินถึงพระนครก็ไม่ได้มีการนำรถยนต์พระที่นั่งมารับเสด็จกลับวังสุโขทัยแต่กลับใช้รถยนต์ธรรมดามารับเสด็จแทนและไม่มีตัวแทนคณะราษฎรมารับเสด็จแม้แต่คนเดียว สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีได้ทรงเล่าถึงเหตุการณ์ตอนนี้ว่าตลอดทางเงียบแล้วก็เศร้า เราผ่านพระที่นั่งอนันตสมาคมก็ไม่มีอะไร มาทราบเอาทีหลังว่าบนพระที่นั่งอนันต์เขาตั้งปืนเต็มไปหมดเพราะรู้ว่าเราจะมาทางนั้น ครั้งหนึ่งสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีได้พระราชทานสัมภาษณ์แก่สมาคมนักข่าวไทยว่าความจริงเรื่องปฏิวัตินี่นะในหลวงท่านทรงเดาไว้นานแล้วว่าจะมีปฏิวัติแต่จะเดาจากอะไรยังไงไม่ทราบอีกอย่างใครต่อใครหลายคนก็รู้ว่าในหลวงจะพระราชทานรัฐธรรมนูญอยู่เหมือนกันเพราะท่านได้ทรงร่างไว้แล้วแต่ระหว่างที่ทรงหารือกับเจ้านายผู้ใหญ่ผู้ใหญ่น่ะก็มีการคัดค้านกันบ้างท่านก็เลยรับสั่งว่าถึงให้ไปก็เหมือนกันยังไงก็ต้องปฏิวัติโดยอ้างว่าไม่พอใจ พวกเจ้านายผู้ใหญ่ได้กราบทูลให้ระวังพระองค์เฉพาะอย่างยิ่งวันฉลองพระนครในหลวงท่านรับสั่งว่าวันนั้นไม่มีหรอกเพราะมีคนรู้กันมากถ้าจะระวังก็ต้องหลังจากวันงานผ่านไปเสียก่อน เมื่อในหลวงจะเสด็จแปรพระราชฐานท่านรับสั่งว่าคนทางนี้น่ะระวังให้ดีนะเพราะฉะนั้นในวันที่ทราบเรื่องจึงไม่ตกพระทัยเลยกลับบอกว่าหวาดแล้วไหมล่ะที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าเราได้ข่าวอยู่เกือบตลอดเวลาเรารู้ว่ามีใครบ้างทางตำรวจเขาไปสืบมาแล้วก็กราบถวายบังคมทูลหมดว่าไปปรึกษาหารือกันที่ไหนอ้างสาเหตุว่าเพราะเศรษฐกิจตกต่ำอย่างหลวงสินธุหลวงสุขพระยาพหลก็เคยประชุมกันในเรือพระที่นั่งจักรีขณะที่ในหลวงเสด็จประพาสชวาด้วยซ้ำไปในหลวงก็ทรงทราบความจริง ในหลวงท่านทรงมีสมบูรณาญาสิทธิราชพอที่จะทำได้ทุกอย่างแต่ท่านก็ไม่ทำกลับย้อนถามว่ามีอะไรเป็นหลักฐานไหมแต่ก็มีคนกราบบังคมทูลว่าหลักฐานไม่พอท่านก็ไม่รับสั่งอะไร แต่กรมพระนครสวรรค์เมื่อรู้ข่าวเกี่ยวกับจะมีคนปฏิวัติก็ยังบอกว่ายังไม่มีอะไรหรอกเพราะไม่เชื่อส่วนในหลวงรับสั่งว่าคอยดูไปเถอะแล้วก็ต้องมีแล้วก็มีขึ้นจริงๆ หลวงประดิษฐ์เองก็รู้ว่าในหลวงทรงมีร่างรัฐธรรมนูญแล้วก็จะมีการพระราชทานแน่แต่ก็คงจะไม่ทันใจกัน กล่าวถึงสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระนครสวรรค์วรพินิตนั้น อย่างที่ได้กล่าวมาข้างต้น ว่าพระองค์ก็ทรงทราบเรื่องการเตรียมการปฏิวัติล่วงหน้า แต่ไม่ได้ทรงเฉลียวใจเชื่อแม้แต่น้อย จากบันทึกชีวิต5แผ่นดินของข้าพเจ้าของนายประยูร ภมรมนตรี ระบุว่าเช้าวันที่ 24 มิถุนายนเวลา 8 โมง สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระนครสวรรค์วรพินิตได้ถูกจับกุมโดยหลวงพิบูลสงคราม พระประสาทวิทยายุทธและหลวงนิเทศ แล้วจึงถูกนำขึ้นรถถังจากพระตำหนักบางขุนพรหมส่งไปยังสถานกักกันพระที่นั่งอนันตสมาคมเพื่อเป็นองค์ประกัน นายประยูรเป็นผู้เปิดประตูรถถังเพื่อควบคุมพระองค์ให้เสด็จเข้าไปในอาคาร กรมพระนครสวรรค์ได้ทรงกล่าวด้วยความเสียพระทัยว่าตาประยูรแกเอากับเขาจริงๆ พระยาอธิกรณ์ประกาศบอกฉันไม่เชื่อ ฉันตั้งชื่อทำขวัญให้แกเมื่อเกิด ฉันเลี้ยงแกมาตั้งแต่เด็ก โกรธฉันที่ไม่ไปเผาศพพ่อแกใช่ไหม พวกแกที่ยึดอำนาจนี้ต้องการอะไร มีความประสงค์อะไร ต้องการมี parliament มี constitution ใช่ไหม นายประยูรกราบทูลว่า ใช่ ทรงนิ่งอยู่ครู่หนึ่งแล้วรับสั่งถาม แล้วมันจะดีกว่าที่เป็นอยู่เวลานี้หรือตาประยูร พระองค์ทรงถามต่อว่า อายุเท่าไร นายประยูรกราบทูลว่า อายุ 32 เด็กเมื่อวันซืนนี่เอง นี่แกรู้จักคนไทยดีแล้วหรือ แกจะต้องเจอปัญหาเรื่องคน พระราชวงศ์จักรีครองเมืองมา150 ปีแล้ว รู้ดีคนไทยนี่ปกครองกันได้อย่างไร ไอ้คณะของแกจะเข็นครกขึ้นเขาไหวหรือ แล้วทรงถามว่า แกเรียนอะไร นายประยูรกราบทูลไปว่า เรียนรัฐศาสตร์จากปารีส ทรงสำทับว่า อ๋อ มีความรู้มาก แกคงจะรู้จักโรเบสเปียร์มาร่าและกันตอง เพื่อนน้ำสบถฝรั่งเศสดีแน่ ในที่สุดมันผลัดกันเอากิโยตินเฉือนคอกันทีละคน จำได้ไหม ฉันสงสาร จะเลี้ยงแกมา นี่แกเป็นขบฏ รอดจากอาญาแผ่นดินไม่ถูกตัดหัว แต่จะต้องถูกพวกเดียวกันฆ่าตาย แกจำไว้ นายประยูรกราบทูลว่า ทราบเกล้าแล้ว ตามประวัติศาสตร์มันจะต้องเป็นเช่นนั้น อย่างมากก็แค่ตาย ในเวลาเดียวกันนั้นเอง หลวงสินธุได้ส่งใบปลิวข้อความแถลงการคณะราษฎรฉบับที่1ให้นายประยูรอ่าน เมื่ออ่านถึงบรรทัดสุดท้ายก็รู้สึกเลือดขึ้นหน้าซ่า เพราะไม่เคยเห็นแถลงการฉบับนี้ที่นายปรีดีเป็นผู้ร่างมาก่อน คำทำนายของกรมพระนครสวรรค์ที่รับสั่งอยู่หยกๆว่า พวกแกจะต้องฆ่ากันตาย พลันเป็นความจริงขึ้นแล้ว คือนายปรีดีได้เขียนข้อความในวรรคสุดท้ายของคำประกาศยึดอำนาจว่า จะได้นำประชาชนให้ไปสู่ความสุข ความเจริญอย่างประเสริฐสุด ซึ่งเรียกว่าศรีอารยะนั้น ก็พึงบังเกิดแก่ราษฎรทั่วหน้า อันคำว่าศรีอารยะนั้น เป็นคำแฝงที่นายปรีดีใช้แทนคำว่าคอมมิวนิสต์ เป็นอันว่านายปรีดีได้ถือโอกาสแทรกเจตจำนงที่จะนำประเทศชาติไปสู่ลัทธิคอมมิวนิสต์ในคำประกาศการยึดอำนาจแล้วตั้งแต่วาระแรก